สบายดีพี่น้องพอๆกับบ่าวแขกเนาะ สิไปหน้าเจนี่โนนไปดำหน้าน้ำเจนี่โนน ไปเบิ่งอยู่หน้าเจนี่โนนพุ่นละพี่น้อง สบายดีพี่น้อง มาฮอดหน้าเจโนนแล้ว อยู่ห่มคามนี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นดำนา ซุมลูกซุมหลานก็นอนเล่นอยู่สบายดีนะก็ล้านลาน น้องนั้น สบายดีน้องนั้น อ้าวแกงหัว ไปหาเจนี่โนนกันเพิ่นอยู่ทงพู มาหอดหน้าเพิ่นแล้วเนาะทงหน้าเพิ่น ดำหน้าแต่เฮิงเติบไปขึ้นยังได้น้อยเดียวนึงพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้ลาย ก้ากับผงหัวแดงก็มี มันอยากงอกแล้ว เจ้มึงเฮ็ดหยังอยู่คือบ่แล้วจักเทื่อ อุ้ยสั่นแท้ จับนะคะ แดดสวยเลย ว่าสิมาดำนาซอยเจนี่โน่นกะเป็นตาขี้ข้านแล้ว น้าน้อยดำๆแล้วล่ะบ่เจ้ โอ้ยเฮ็ดหยังอยู่นอนอยู่บ่ มาแต่กี้ก็คือว่า มาแต่กี้ก็คือว่าได้ซองให้บัดนี้ก็เฮาก็ลื่นก้าวน้อยเดียวนึง ดำหน้าก็คือว่าบ่ได้ที่อยู่ คือว่าได้คนเห็นคนล่าอยู่คือดำหน้าบ่ไหวบ่เฮ้ย แม่นบ่ ให้กูดำนี่แล้วบัดเดียว บ่เห็นบ่ บ่เห็นบ่
คนแต่จากว่ามันคือดำนาแท้ ชมดำนา
เบิ่งกูเด้กูดำเมื่อเดียวท่านะเฮ้ย
แน่ อ้ายกับมีเงิน
สิได้มีอิหยัง
เฮ็ดได้เอาเรื่องเอาแยงเฮ็ด มันแดดขึ้นไปนั่งน้อยขนาดแต่ว่าบ่มีผู้ใหม่
กูนี่แหละสิไหมบ่แล้วจักเทื่อ
สวัสดี
<laughs>
สาร ล้านนะ
ป้าดหายใหญ่เห็นเนาะเบิดกาจักมัดเธอนี่นะ
จัก เก้าหกสิบมัดมันสิแม่นบอกว่าแม่นเลย มันดำได้ถึงหกสิบ
ตัวได้ไพ่มาดำน้ำคืออันดำไว้เธอทางสนนะ
อ้าวบริชื่อร้านเจ้าของบ่
ลานมันจะใส
ร้านตู่จัง
แม่นบ่
ร้านอีกจัง
เอาลงไปเบิ่งหน้ากันเด้อ
แล้วปิดกล่องก่อน อืมปิดปิด
เอามาสบายดีเด้อ
มา สบายดีไว้
สบายดีพี่น้อง
เออดำน้ำไว้แน่สบายดีเลยก็ได้คือซ่าแท้กินหอยมาบ่
สบายดีกันโลกทั้งมัน
ปูพากินหอยบ่
กินหอยตับโป๊กมันจะซ่านะเฮ้ยมันจะอ่อน
พี่น้องมีคนเดียวนี่ไว้กูมู
อืม มันจะไว้คือลุงคือป้ามันจะมา
ไผเฮ้ยเนี่ยผัวซะแหล่เพิ่นบ่
เออ
เออ
ร้านจะคล้องกับพุจักพี่น้องกันกับพุจักกัน
ไผพี่น้องคอยนะเป็นลูกผู้ใดบ่
แต่ว่า แม่เคยชีผมเด้บัตรนาของฝ่าย
ลูกเอ้ยผม
นั่นละ
แม่นบ่เอ้ยผมแล้วได้ลูกง่ายปานนี้บ่
สบายเมื่อ
ฮะ
จนได้ลูกง่ายแล้วลูกจนได้สามปีแล้วหลานก็ดี
เออ เอื้อยผมเอื้อยเอื้อยแย้งหยังนะบ่
เออ
เออ
นี่
โอ้ยขนาดนั้นน่ะร้านบ่าวแขกจะเงยหน้ามาเบิ่งแน่บ่เคยเห็นจักเทื่ออีหลีใด
รอเด้อรอเด้อร้านเคยเองนะรอเด้ออืม
เออ พังว่านี่พี่น้องอีหลีนี่เนาะ
ทั้งรอทั้ง
ได้ยินแต่เจโน่นว่าว่าพี่น้องบ่าวแขกแห่ง
อืม
บ่ฮู้จักว่าเป็นลูกผู้ใดอันนี้ลูกเอ้ยผมบ้านนาของไผ่
อืม
ชุมเขาเอื้อยแยงเอื้อยอันนั้นเด้ บ่าวแขกก็ฮู้จักกับเขาอยู่
กันนั่นละ เองจะว่า
แต่กี้น่ะว่ามื้อนี้น่ะสิเมื่อจอบลุงส่วนเพิ่นโซอยู่บัญชีสว่างพุ่นเด้เฮ้ย
ไอ้อันนี้ก็สิเมื่อคือกันนี่
แล้วสิเมื่อบ่
สิเมื่อจอบมันนั่นละ
จอบลุงนะ
อืม
เออ แหกบ่ได้ฮู้จักได้ได้ยินแต่อีพ่อว่าว่าอยู่เฮือนบ่ได้อยู่หม่องเก่าอยู่ทางหวยบ่
อยู่หน้าละ
เออ
เราบ่ให้เอาเข้าบ้านไผเอาเราเข้าเราสีสาบแจ้งเรา
เออ
อืม
แน่นั่นบ่ ว่าหันอีพ่อเมื่อนอนน้ำอยู่แหละเว้ากันกับนางแหล่น้องสาวน่ะว่ามื้อนี้แหละขนาด ฝนบ่ตกแล้วป้าเมื่อเล่นเมื่อจอบลุงอยู่บัญชีสว่างว่า
มันก็ไว้คือกันกับ ระบ้าวละอันนั้นมันแล้ว
เออฮู้จักแล้วซะเฮ้ยลูกเอ้ยผม
โตก็ไว้คือกัน
แล้วก็อยู่กรุงเทพผมบอกเอ้ยผมนะ
อยู่พุ่นละ
เออ บ่ได้ไปขายเครื่องเสื้อผ้าแล้วบ่ได้ไปแว่แต่เฮิงหลายปีแล้ว ตะกี้น่ะไปนะ
อันแรกก็ กันดี
ไปหาลอดแถวบรรณของไผ่นะชุมเขาเอื้อยอันนี้แล้วซื้อซอยนะ ไปแว่กินข้าวกินน้ำอยู่เฮือนแล้วละ
เพราะว่านั้นแล้ว
แหกบ่จื้อเขาเขายังน้อยตะกี้ก็จะเขาอยู่กรุงเทพบ่หรืออยู่ไส
ก็ของกันง่ายอยู่นี่ละ
อืม
สมองไม่ดีจ้ะ
โอ้ยสันมันบ่ได้กินป่าแล้วมันจำบ่ได้ นี่มันสิจะเริ่มจำเธอบ่ได้อีกแล้วนี่นะ
เอาเอา โอ้ มาได้แขก
ฮะ
มาได้แขกมาเล่ามาจากไหนไว้คือเจ้าไปเขาไอ้แหล่น่ะนะเขาไอ้แหล่เขาดำหน้าน่ะคนที่เล่าซะ
อืม
คอยเมื่อเห็นน่ะ
อืม
ในเงินไม่ได้โชนว่าในเงินเราจะมากินแกงน้ำมันสุ่มอยู่
เขาไอ้เลิศนะ เออ จะชีว่าไหน
มือใด
มื่อนี้ไหน
จักแล้ว
แกไม่ช่วยเขาเมื่อเด้อ
ว่าอยากไป ว่าอยากไปที่สว่างพุ่นเด้ซะเฮ้ย
เนี่ยกากินข้าวแล้วจะไปวัด
แล้วว่ายังไงแกงนะเนี่ย
ร้านอีกก็ยังสิไปกันนี่
ว่าเองยังมันช่วยเองอยากไปแต่เช้ายันอีเลไปทั้งไม่
มือใบกับไร
จังหน่อยพ้นตกมาพอยากดำนะว่าแล้วว่าอยากไปเลยก็อยากไปเลยเด้
คือเราสิกินแกงใหม่แหละเราจึงสิตาย
ก็ช่างแล้วเรามีเวียกเดียวขอยเพิ่นยังสิลายเวียก ยังอยากแซมเขา
แหล่จะเป็นลายวีอ่ะ
เว้นเอามาบุกมาต้อนเนาะ
มาโบบ่ เอาขึ้นอยู่ให้คายเบิดแล้ว
นั่นจะเป็นหนาเงินไม่เห็นมาให้น้องให้นุ่งกินขนาดนั้นนะ
โอ้จักเป็นยังได้เห็นเงินละหน้าดำคำเครียดเขาโลด
บ่
บ่ได้คือเห็นเจนี่นวลจักดีเออ
แค่นั้นบ่ ที่โน่นน่ะน้องก็ไปอึดเขาจะปลูกพาราดบ่ปลูกมีแต่ว่าบ่ให้ปลูกอย่ามันหกน้องเท่านั้นมันบ่มีขี้ตม
เออ แค่ว่าญาติมันหกแล้วบ่ต้องกิน
เออ น้องมันบ่มีขี้ตมแล้วบ่เป็นแต่ไปบัดน้องตกขี้ตมไปบ่ให้
อืม ผู้ใดสิมาเป็นตากล้องให้บ่แขกบ่แขกสีดำนาลองเบิ่ง มาน้องปานมาเป็นตากล้องให้แน่
บ่ได้ย่านหน้าดำบ่
สบายดีพี่น้องสิมาดำนาน้ำเจโนนบ่แล้วจักเทื่อ อายคนที่ว่าว่าดำนาไว้ผัดมาดำเขาสิเห็นเลยเนาะวันนี้ไว้หรือบ่ไว้
บ่ได้ย่านหน้าดำบ่อ้าย
ขี้โม่โอ๊ย เอาหน้าน้องปานบ่อาดอก
บ่ได้ห้องพ่อเฒ่าเออห้องพ่อกับท้องพ่อลูกนี่นะ
เออเออจอนแขนเสือใช่กันนะเฮ้ย
อืม บัดห้องร้านเคยละเครื่องให้
บ่เอาที่ไปได้โน่นเนาะ
เด็ดเต้
เออ ที่ดำซ้อยเลยนะได้กับมุกเหงาแล้วนี่ ซ้ำนี่แหละไว้เบาแขกนะ เอ้ดำนะบ่ต้องเงยเจโนนว่ามันจังไว้ ดำพอได้กินเพื่อว่ามาย่ำแรงมันให้กินถ้ามันบ่ให้กินเนี่ยระวังแล้ว
ว่าให้กินนี่แหละอย่ามากินอยู่ ผู้เห็นว่า
น่ามันทวงแล้วพี่น้องเอ้ย
ที่ได้มือนะ
มันทวงแล้ว
ต้องอันนี้แหละถ้าท่านก็จะว่าอ้ายสักว่า ก็ไปจะช่อย
โอ้ยตัวจีเอิญเองอ้ายเนี่ยเองอายุยังน้อยๆนึงเพิ่นน่ะจนเป็นปู้เลย
โอ้เอ็นะเนื้อนุเอ็นะบ่ได้นี่เด้อเขาก็สาวปีเด้อ
คอยนี่
ขี้ไล่กับ
เออ
เนาะ
ขี้ไล่เจ้นะ
เอ็นเขาก็สาวเด้อ
คนละคนงามยังน้อยๆนึงสิมาเอิญอ้าย
เบิ่งเจ้าแน่เฮ็ดแต่จะว่า
เนี่ยใส่ก้นกันด้วยกัน
อันนี้เจ้าน้อยกว่าข่อย ข่อยเกิดน้ำลังจากกระลักข่อยจังว่าด่าตาข่อยยัง นี่ เบิ่งเจ้าน่ะซ้ำกับพลัง ห้าสิบเมตร
คือว่านุ่งทรงอยู่ก็ยังอายกด
สะโพกและใหญ่เหรอแล้วก็อายเหรอ
ก่อยก็อายคือกันได้ยังมาถ่ายกดเสร็จแล้ว
กูก็เอิ้นอ้ายแต่ว่ากูก็เกิดมากูก็อ้ายอยู่มึงเกิดมาก็ดีอยากให้กูเอิ้นบักขี้ไล่นะนี่
เอิ้นเบาแค่เคย
หรือว่า
เอิ้นเอิ้นมักงามก็ได้
บ่าวแขกให้กระเต็กและกูว่า
มันย่านแต่กูลื่นนะ
คันบ่าวแขกมันให้กระเต็กแล้วทำกันกันมันก็บ่แม่นน้องแม่สิเอิ้นบ่าวแขก อืม
ก็ก็เจ๊เราบ่ได้ลงรอยเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
อืม บ่ได้ลงรอยแห่งบ่เคยเทียนกันน้องเทียนกันอยู่แห่งบ่เคยตีกัน
คุยกันลองเบิ่งดูบัดนี้
เรื่องเทียนน่ะเทียนกันคือมากับแมวนี่กันเห็นหน้ากันเลยแต่บ่เคยตีกันเทื่อ
ในจังหวัด
ไปเอา
โอ้ยกล้ามึงยังน้อยไปจ้าเคยมันสิเบิดเลย
ลายอยู่เฮ้ย
มันนึกกูดำมาไว้แท้ๆนี่
อย่างนี้จังหวะ
ไม่ได้จะโมนะคะ ดำข้าเดียวนึงสิฮอดคันพี่น้องเอ้ย
แดด แดดแดดมัน
กินแล้วมาซ่อมมาซ่อมกันที่ปอกเลย
มันตอนเพลนน่ะเป็นตาบ่ได้กิน
คือ
ไปเอาก้าหนะครับน้อย
มาซ่อมกันที่ปอก
ไปครับเอาบ้านนะครับน้อย
อาจากมาอยู่มือใดกับมันบ่ว่างเลยเจ๊กับบ่ชวนจุบี้กับบ่มาแล้วเนาะ
คือได้แล้วนี่
โทรตายบ่โทรศัพท์เขาไม่ได้หอเงิน
เอามา จะคิดว่าให้เอิ้นอ้ายได้เฮ้ยกูก็ให้เกียรติขาย
โอ้ยจะอยู่ยังจะบ่เติม
เออ มดพื้นให้เกียรติ กันน้องสาวก็เป็นน้อง ทั้งนี้ก็เป็นน้องแต่ได้สิว่ามึงจะเอิ้นกูอ้ายกูไม่ได้ข่าว จะเฮ็ดได้จังบ่เข่าจุลา หน้างานบ่เลย
มึงจะหาเรื่องโน่นเขาจะมากินขี้ตบแต่มึงแล้วเอาเลยได้ดิ
ตัว
เพิ่นว่า
ตัวเฮ้ย
เพิ่นว่าจะพากันไปดิ้นไทยอยู่แพ้แล้วจะตีนที่พอว่าอันนี้หลงอีไหนเงินวะ
ตัว ตัวอัน
เพิ่นว่าจะตีน
ไปเล่นยังแต่บ่ได้เป็นคนน่ะสิไพ่ปะนั่นสิชวนซะไปเล่นไพ่ซะไปอยากเล่นเด้อ
บ่ อ้าวบ่มีเรียกวิการแล้วเรียกละการแล้วเฮ้ย
เพิ่นว่ากูสิทีบมันก่อนเพิ่นว่า
เฮ้ย ไอ้ กูว่าให้มึงไปเข่งในจักบาทมึงงั้น
ไปเข่งหยังเฮ้ย
ไปแต่งโชมแน่ให้มันงาม
งอกละปาน
งามนั่น
กูสิมึงอะไรแบบนี้นะ
หุ้นหุ้นมึงกูจะอ่อนหุ้นมึง
มันว่ากูเฒ่ากูบ่ดำดอกหน้านี่
กูจะอ่อนหุ้นมึง หุ้นกูละเตี้ยควักดูหุ้นมึงเด
กูมึงอะไรเด้อมึงว่าบ่เขาฮู้ฮะว่ากูเฒ่า
้ เนาะกูก็ กูจะอ่อนหุ้นมึงคัก กูว่าชื่อเฮ้ย กูว่าหยอกมึงชื่อเพื่อกินนะมึงนะมึงเลยกว่า
น่ามากินเจ้าเลยนะ
อืม
ทุบเด้ง
ย่องคนบ่เป็นมึงสิบ่ได้คนอยู่ดอก มึงบ่รู้จักบอกว่ากูมักย่อง
อืม
จะคือ
เห็นว่าเว้ากันตัวเองกัน
จะคือไปแปลงไปเลยเนาะ
เออเว้ากับตัวเองงาม
แม่นความ
มีแปลงกระงามอยู่เนี่ยนี่
อยู่เฮ้ย
น่าโอ้ย พี่น้อง
อืม
เมียเจนนี่นอนนี่ว่าเขาหูขนาดว่าว่าแขกนางงาม ที่ไม่ได้ดำน้ำมันระบิดโตเขิน
เออ แต่เบิ่งเนี่ยก็คือเห็นได้ใจที่บ่อันนี้เฮ้ยก็งามอยู่เฮ้ยเขาว่างามแล้วจะอิจฉา
โอ้ย เงินไปอยู่ในกระเป๋าเนาะ
คนสูงจังเลิศเลิศอยู่
สิได้เอาให้เจ้บัดนี้ละเจ้ว่าข่อยงาม
ทั้งสูง
ตาสั่งมีแววจริงเจนี่โน่น่ะสมว่าตาลิ้วแหละเบิ่งคนบ่เป็น
คนก็ดี เลี้ยวไปย่ามัน
เบิ่งคนงามเพราะว่าขี้ล่าย
ก็เบิ่งเห็นหมอนี่ท่านแล้วเบิ่งเลยเจ้าอีแจ้งเบิ่งตาเดียว กะห้องไงห้องกูตากูไปได้นี่เฮ้ย แม่นประกอบ เจ้าคือรับตาอีพ่ออีพ่อกันว่าร้านสาวพูดน้อยๆเนี่ย
ปิดเมียนกันปะ
อีพ่ออีพ่อเจ้าคือรับตาเดียว
พี่น้องดำก็ขึ้นแล้วเด้อว่าหันว่าสิท้ายเลยโทรศัพท์ฮ้อนจ้ำเข้าไปก็ฮ้อนบ่ได้ จ้ำเข้าไปก็มีแต่ฮ้อน เจนี่โน่นน้องก็เก้าโมงป่ายเพิ่นเบิดก้าแล้วเพิ่นพาขึ้นพี่น้อง
นำพายย่อยเดียวละ
ฮะ
นำพายเดียวนี่ตะกี้ว่าอัน
ก้ากับเบิดหรือเพิ่นสิไปลกก้า
ย่า ย่าเลยว่าอัน
ตะกี้ บ่แขกก็ว่าสิดำน้ำเพิ่นเบิดมืออยู่ แล้วเจ้นั่นเบิดก้ากับเพิ่น เพิ่นขึ้นแล้วเพิ่นว่าขึ้นเช้า สิพ่อหน้าจังบ่แล้วเก้าโมงก็ขึ้นเลย
แม่น เก้าโมงก็ขึ้นเพราะว่าลกก้านะลกก้าเสพายเดี่ยวนี่และบัดนี้เลยว่าคันฝนตกมาเลยสีดำตัวนี้ลงมาเว้ากันนั่นเออดำเสียก้า มาแล้วเพราะว่าฝนก็บ่ตก
พี่น้องสิเก็บบรรยากาศเพียงเท่านี้เนาะ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่แขกแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะ เพิ่นในข่าวเพิ่นนี่พี่น้อง ดำดำน่ะสิบกว่ามื้อแล้วนี่ทั้งก็ได้เท่านี้ละ
กันแรกมาดอก ดำแต่เมื่อวันที่
บ่แขกก็ว่าสิไปจอบลุงนี่บัญชีสว่าง เพิ่นป่วยเนาะ ไปเบิ่งน้ำกันอยู่พุ่นละพี่น้องเลย
ลกก้ายา
ท่านได้ไป ขึ้นมาเศร้าอยู่ห่มไม้ใหญ่ละพี่น้องเลย
สายเป็นลกกาต่อ
เถียงนาน้อยเจนี่โนนอยู่ห่มขามเด้อ
มันว่าสิบนาทีแล้วก็
มีดได้ลูก มีดได้
ลกกาต่อ
โอ้ยค่ะ ตัดปีโป้
เสือบักได้ดำๆไปป้าไว้ข้างใน
ใส่ว่าลกก้าง่ายคือบลกผู้เดียวเจ้ให้เขาตั้งต่อดำรถ
ลกก้อนแล้วเพราะว่านากับท่านไปไทย มันก็บ่ทันแต่ว่า
ไปป้าเสีย
น้ำยาขวดหนึ่งมื้อน่ะเออแม่น
บาดี้ คืนเดียวเบิดเลย
เพิ่นกินน้ำยาล้างของน้ำบ่ หรือหยัง
เนาะ
น้ำยาสมุนไพรเพิ่นว่า ซาแหลกของเขาก็มาแต่ฮอด มื้อนี้บ่มาแต่กรุงเทพนะ ฮอดแต่วานบ่
หอดสี่โมง
อืม
สบายดีครับ
เพิ่นขึ้นมาดำนาดำนาแล้วเพิ่นสิลงอีก
สบายดีครับสบายดีลูกแขก
พี่น้องสิขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่แขกนะเด้อ ขอขอบใจเจอกันคลิปหน้าพี่น้องเลย
แม่น
เมื่อป้าเจโนนกัน
ไปขอบใจหลายๆ